ภาษาคือเครื่องมือในการสื่อสาร เครื่องมือแห่งการเรียนรู้ การพัฒนาความคิดของมนุษย์ เป็นเครื่องมือถ่ายทอดวัฒนธรรม ภาษาช่วยสร้างเสริมความสามัคคีของคนในชาติ นี่คือความทรงพลังของภาษา และนี่คือโครงการห้องเรียนพิเศษภาษาจีนโรงเรียนสนามบิน ที่พร้อมส่งเสริม สร้างสรรค์ ผลักดันผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ โครงการห้องเรียนพิเศษภาษาจีน เริ่มจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง ส่งเสริมนักเรียนได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคลในการใช้ภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร รู้ เข้าใจในภาษาและวัฒนธรรมจีน สอง สนับสนุนและส่งเสริมความรู้ความสามารถทางด้านทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนภาษาจีน นำความรู้ด้านภาษาจีนไปศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษา สาม ปลูกฝังนักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทักษะการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น เข้าใจ เคารพในความแตกต่างบนแนวคิดพหุวัฒนธรรม โครงสร้างเวลาเรียนดังนี้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก มีการเรียนวิชาภาษาจีน สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง มีการเรียนวิชาศิลปะ บูรณาการเป็นภาษาจีน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีการเรียนวิชาศิลปะ และการงานอาชีพ บูรณาการเป็นภาษาจีน และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก มีการเรียนวิชาศิลปะ การงานอาชีพ สุขศึกษา และพลศึกษา บูรณาการเป็นภาษาจีน ในส่วนวิชาอื่นๆ มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา ด้านครูผู้สอน มีบุคลากรที่เชี่ยวชาญทางด้านภาษาจีน โดยมีครูชาวจีนเจ้าของภาษาโดยตรง และข้าราชการครูที่สำเร็จการศึกษาจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ตลอดระยะเวลาในการเปิดโครงการห้องเรียนพิเศษภาษาจีน ได้ส่งเสริม สนับสนุน ผลักดันให้นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ภาษา วัฒนธรรม ตามเวลาและโอกาสในหลายปีการศึกษาที่ผ่านมา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การแข่งขันพูดภาษาจีน และการแข่งขันคัดลายมือภาษาจีน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึง หก ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันภาษาและวัฒนธรรมจีนระดับศูนย์เครือข่ายพัฒนาการเรียนการสอนภาษาจีน ณ โรงเรียนกัลยาณวัฒน์ มีการแข่งขันการเขียนอักษรจีน ตอบคำถามจากภาพ การอ่านสัทธอักษรจีน และการแสดงวัฒนธรรมจีน ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศจำนวนหนึ่งรายการ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจำนวนสองรายการ และรองชนะเลิศอันดับสองจำนวนหนึ่งรายการ นักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษภาษาจีน ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนหนึ่งในนักเรียนไทยที่เข้าร่วมโครงการยุวทูตความดี เยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน เด็กหญิงบุญยวีวรพิชาสวัสดิ์ และเด็กหญิงปินทิลามาเรานาถชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหก คณะยุวทูตความดีได้สานสัมพันธ์แลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาในกรุงปักกิ่ง เป็นประสบการณ์พิเศษที่สร้างโอกาสการเรียนรู้ของเยาวชนให้มีมิติที่หลากหลาย ได้ศึกษาแบบอย่างปฏิบัติจากประเทศที่มีประวัติศาสตร์ เป็นการเปิดมุมมองของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนของทั้งสองประเทศ ซึ่งจะนำไปสู่การติดต่อระหว่างกันในอนาคต มีประสบการณ์ชีวิตที่จะจดจำไปตลอด เป็นเยาวชนที่ดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป โครงการห้องเรียนพิเศษภาษาจีนได้ดำเนินการร่วมลงนามความร่วมมือด้านการจัดการเรียนการสอน และการฝึกอบรมภาษาจีน ระหว่างสถาบันขงจื่อมหาวิทยาลัยขอนแก่น และร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ เข้าพบตัวแทนกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดขอนแก่น เพื่อปรึกษาหารือแนวทางการดำเนินการจัดการเรียนการสอนภาษาและวัฒนธรรมจีน รวมถึงความร่วมมือด้านการศึกษาต่อและการอบรมดูงานระหว่างประเทศ อีกทั้งมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตลอดปีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ พัฒนาอย่างรอบด้านเพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม เสริมสร้างให้เป็นผู้มีศีลธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย ปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกของการทำประโยชน์เพื่อสังคม สามารถจัดการตนเองได้ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ได้แก่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เป็นกิจกรรมที่นักเรียนได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมนอกห้องเรียนในสถานที่ต่างๆ บอกบริบทโรงเรียน เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้คำศัพท์พื้นฐาน ทักษะในการสื่อสารนอกห้องเรียน ได้รับประสบการณ์ตรง ได้เรียนรู้เพื่อก่อให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างการเรียนรู้ในห้องเรียนและความเป็นจริง กิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนเป็นไปอย่างมีความสุขสนุกสนาน ผู้เรียนมีพื้นที่ในการพูด การแสดงออกสื่อสารด้วยภาษาจีนได้อย่างมั่นใจ และกิจกรรมเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมจีนตามเทศกาลและวันสำคัญต่างๆ ผู้เรียนได้แสดงความสามารถด้านภาษาจีน พูดกล่าวคำอวยพร และร่วมขับร้องบทเพลงภาษาจีน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ประเพณีและวัฒนธรรมจีน สิ่งเหล่านี้นับว่าเป็นจุดเน้นของโครงการห้องเรียนพิเศษภาษาจีน ผลสัมฤทธิ์เด่น เน้น สาม ภาษา ล้ำหน้าเทคโนโลยี ขอบพระคุณค่ะ 谢谢大家。